คุยกันประเด็นเรื่องของเรื่องนายกรัฐมนตรีนะครับวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ แล้วเราก็ได้ยินสวหลายเสียงเลยนะครับที่ออกมาพูดว่า คุณสมบัติในเมื่อมันไม่เคลียร์เนี่ยก็ไม่ควรจะไปโหวตเพราะว่าจะไปผิดรัฐธรรมนูญอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงฮะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเวลานี้ มีหลายคนจะไปอ้างเรื่องเสียงข้างมาก คือ151เขามากที่สุดอันนี้เรื่องจริง แต่ไม่ถึง50 2เมื่อบวกกับอีก7พรรคเข้าได้312ก็เกิน251อันนี้เรื่องจริง
ครับ
จึงมีคนอ้างบอกว่าก็ในเมื่อสมัยปี62เนี่ยพรรคพลังประชารัฐรวบรวมเสียงได้มากแล้วเขาก็โหวตให้พลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเมื่อก้าวไกลได้มา312ก็เสียงข้างมากมันก็น่าจะใช้หลักการเดียวกันพี่บอก no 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 stop ก่อนนะคะ
ทำไมเหรอครับ
เอาเป็นว่า สมัย62พรรคพลังประชารัฐมีนโยบายอะไรที่เราต้องเป็นห่วงไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีแต่สำหรับรอบนี้อันนี้พูดกันตรงๆเป็นความคิดเห็นนะคะ มีไหมล่ะ
เอาแค่คุณสมบัติของผู้สมัครตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าผ่านแล้ว
อันนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราคุยเรื่องคุณสมบัติเอาเรื่องนโยบายก่อน
นโยบายไม่มีก็เป็นนโยบาย
นโยบาย ของคุณประยุทธ์ไม่มีของพลังประชารัฐไม่มีอะไรน่ากลัวแต่รอบนี้มีไหมล่ะ
ไม่มี ใช่ มีรักเกี่ยวข้องกับชาติศาสน์กษัตริย์นะ
ใช่ไหม ข้อที่สองคุณสมบัติส่วนตัว พลเอกประยุทธ์ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรเรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่างๆนานาสารพัน รวมทั้งคุณพิธามีชื่อเล่นว่าอะไรคะ ที่เขาเอาการ์ตูนมาล้อกันเนี่ย
เขาชื่อทีม
เหรอ
เขาชื่อทีม <laughs> อันนั้นคนไปล้อเขาเองเขาชื่อทีม
แต่ล้อเนี่ยเขาสามารถพิสูจน์ได้ไหมล่ะที่เขาล้อนะ เรื่องพ่อตายนะใช่ไหม เรื่องแก้หรือเรื่องยกเลิกมันมีตั้งกี่เรื่องเพราะฉะนั้นจะมาบอกสถานการณ์เหมือนกันไม่ใช่ พี่โพสต์ไปแล้วว่าดูแต่ความเหมือนไม่ดูความต่าง คือเหมือนเนี่ยก็คือรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาอันนั้นเหมือน
ครับ
แต่ความต่างคือคุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์ที่ไม่มีอะไร ที่เป็นข้อกังขาเชิงกฎหมายกับคุณสมบัติของคุณพิธาซึ่งมีข้อกังขาทางกฎหมาย นโยบายของพลังประชารัฐที่เสนอพลเอกประยุทธ์ในปี 62 ไม่มีนโยบายอะไรที่เราหวั่นไหวไม่สบายใจ นะคะแต่สำหรับพรรคก้าวไกลในปีนี้มันมีนโยบายหลายนโยบายที่เราหวั่นไหวไม่สบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
หนึ่ง
112 ไม่ว่าจะเรื่องการกระจายอำนาจถูกไหมคะ
สอง ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของเขาซึ่งมองดูแล้วเป็นประชานิยมหรือสวัสดิการสุดโต่งเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงซึ่งพิสูจน์ได้จากอะไรคะ
อืมอืม
พิสูจน์ได้จากกระดานหุ้นที่แดงกระแจแหวรวมทั้งต่างชาติเทขายแล้วเทขายอีกทั้งหมดเหล่านี้จะมาบอกว่ามันเหมือนกันเหรอคุณมองแต่ความเหมือนแต่คุณไม่มองความต่างและเป็นความต่างที่น่าเป็นห่วงด้วยนะ
อืม แล้วจะไปจัดการกับกองทัพอีกด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ก็นั่นคือของนโยบายเขาไม่รู้กี่เรื่องที่มันต่างกัน
แต่ทีนี้เนี่ยเอาในมุมสวถ้าสวบอกว่าดูแล้วมันจะผิด หรือผิดกฎการขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วพรรคร่วมล่ะทำไมถึงมาว่าพรรคร่วมเนี่ยจะโดนด้วย
มีคนเขาถามพรรคร่วมเหมือนกัน ว่าการที่คุณอยากจะเป็นรัฐบาลแล้วไปร่วมกันกับพรรคก้าวไกลนั้นเนี่ยเขาก็ถามนี่เป็นคำถามนะ
ครับ
คุณเห็นด้วยกับการแก้112ด้วยหรือถามตอบ คุณเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจเหมือนอย่างที่เขาจัดขึ้นที่ปัตตานีและเขาจัดขึ้นที่เชียงใหม่ด้วยหรือ
ตอบ
ใช่ไหม
ใช่
คุณเห็นด้วยกับการที่จะมีสวัสดิการอย่างรุนแรงขนาดนั้นเนี่ยคุณเห็นด้วยหรือก็ต้องถามอย่างนี้นะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมอย่างสวดิเรกฤทธิ์เนี่ยนะหนึ่งในรายชื่อของสวที่เปิดเผยว่าจะโหวตให้ นายพิธาเนี่ยเป็นนายกล่ะ
ก็บอกแล้วส่วนใหญ่เขามองในเรื่องของจำนวน
มองแค่จำนวน
ถ้ามองจำนวนเนี่ยแน่นอน312เป็นจำนวนที่เยอะแต่แต่ละคนเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันต้องมีตัวแปรหลายด้านเพื่อให้ครบมิติ ไปเรียนสถิติสิเรื่อง multiple regression เนี่ยนะครับพหุถดถอยเนี่ยนะคะเขาจะต้องมีการ predict ค่าของ y ด้วย x หลายๆตัวนะคะสมการ y เท่ากับ a บวก b 1 x 1 b 2 x 2 b 3 x 3 b 4 x 4จนถึง bn xn เนี่ย
อ่า
กรุณาเอา x ทุก n ทุกอันเนี่ยมาพิจารณาด้วยและแต่ละ x ก็มีน้ำหนักไม่เท่ากันแล้วแต่ค่าของ b ที่คำนวณออกมาได้ค่ะมาเรียนสถิติกันไหมคะ
แล้วที่ว่าสวเนี่ยกลับลำประเด็นสวกลับลำทีแรกเราเห็นรายชื่อเราเห็นหน้าตามเลยนะใครจะโหวตให้ใครจะโหวตให้ฝั่งก้าวไกลเนี่ยเขามั่นใจเหลือเกินว่าสวเนี่ยเขาได้อยู่ในมือแล้ว
20 กว่า เหรอ
เขามีอยู่ในมือแล้วล่าสุดมาเห็นบอกไม่ใช่
เงี้ย เราใช้วิธีการอนุมาน
อาจารย์นุมันว่า
ถ้าเขาได้แล้ว รับรองคุณพิธาไม่เดินสายให้เหนื่อยหรอก
อ๋อที่เดินไปขอบคุณประชาชนตามเซ็นทรัลเวิลด์ที่จังหวัดนั่นจังหวัดเนี้ยเหรอ
พูดได้ว่าขอบคุณแต่ต้องฟังกันคุณไม่ถอยเราไม่ถอย ตกลงอันนี้นี่คือการขอบคุณอ่ะ
โอ้ท่าเดียวกันเลยอ่ะเละเลยอ่ะ <laughs> ดูสิท่าเดียวกันเลย
คือคำพูดคำจามันใช่การขอบคุณเหรอมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้อย่างที่พี่บอกอนุมานนะถ้าสมมติคุณมั่นใจแล้ว นั่งอยู่บ้าน กระดิกเท้า ดู Netflix ไปเรื่อยๆถึงเวลาคุณก็ได้เป็น
ถึงเวลาก็รู้เอง ใช่
คุณจะเดินสายให้เหนื่อยทำไมเช้าอยู่สุพรรณ ตอนเย็นมาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
อ้าว ถ้าเขาไม่เดินนะคนไม่ตื่นตัวเขาก็จะรู้สึกว่ายังไงแล้วจะได้ไม่ได้วะเนี่ยมันต้องหยั่งเสียงประชาชนหน่อย
อาจจะเดินสายนะครับคุณของคุณขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ให้ไว้ใจเราเป็นอย่างนี้สิ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้พูดแค่14 ล้านเสียงด้วยเขาพูดถึงเอาพรรคร่วมมาด้วยผมมีถึง25
ก็นั่นไง
ล้านเสียง
พี่ก็ยืนยันอีกถามก้าวไกลยังถามเพื่อไทยยัง
เพื่อไทยยังว่าจะให้คุณไป
ว่าเขาต้องการพิธาเป็นนายกเหรอถามก็สิถามสิถาม
<laughs>
ถ้าเกิดเขาตอบก็ใช่อะเรายินดีที่ให้พิธาเป็นนายกอย่างนั้นเหรอ
อุ๊ยถ้ามันเป็นเรื่องนี้แล้วมันไม่เคลียร์
พี่ไม่ได้หมายว่าไม่ใช่ถามพรรคนะถ้าถามพรรคก็อยากเป็นรัฐบาลเขาจะพูดว่าใช่เราจะให้พิธาเป็นนายกถามคนที่กากบาทให้เพื่อไทยอะว่าถามตอนกาเนี่ยอยากให้พิธาเป็นนายกถึงมากาเพื่อไทยเหรอ
ว่าเขาเลือก
เอาสิ
ใช่ใช่เขา
ถ้าคนเพื่อไทยตอบใช่เรากาเพื่อไทยก็จริงแต่เราอยากให้พิธาเป็นนายกถ้าอย่างเงี้ยคุณเอาคะแนนของเพื่อไทยไปเลย
สองใบเขาก็อยากจะให้อุ๊งอิ๊งหรือไม่ก็เศรษฐาหรือให้ก็คุณชัยเกษม
ถึงบอกไปถามสิไปถามคนที่กาให้เพื่อไทยไปถามแล้วคุณค่อยมาเคลมเอาคะแนนเข้าไป
คือเพื่อไทยไม่ต้องทำอะไรนะนั่งนิ่งๆ
เขาเป็นคนเก่าเกิดและรักษามารยาทรอเวลาแห่งความชอบธรรม
นั่งนิ่งๆดูกันไป
โอ้ยหลายคนเขาก็ชมนะ ว่าจริงๆมารยาทงาม เฉลียวฉลาด เก๋าเกม ถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรขึ้นมานั้นก็จะเป็นเรื่องของความชอบธรรม
แล้วจะไม่สนเรื่องดีลลับอีกเหรอเรื่องอะไรภูมิใจไทยจะมีโอกาสไปจับมือกับใคร
นะคะ คือถ้าหลังวันที่13นั้นมันก็จะไม่ลับแล้วล่ะครับ ข่าวลือบางทีมันก็คือความจริงที่มาก่อนเวลา
เป็นไปได้
ก็ลองดูกันแล้วกัน แต่ขอร้องนะคะ อย่าอ้างคะแนนของพรรคอื่นเป็นคะแนนของคุณเพราะคนที่เขาเลือกพรรคอื่นเขาไม่ได้ตั้งใจให้คุณพิธาเป็นนายกเขาต้องการให้หัวหน้าพรรคของเขาเป็นนายกห้ามเอาไปรวมถ้ารวมนั้นคุณทึกทักโมเมตีขลุมเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
แล้วถ้ามีสัญญาณว่าจะเลื่อนวันโหวตล่ะถ้าดูแล้วเฮ้ยเหตุการณ์มันดูแล้วตึงเครียดกันเหลือเกินเลื่อนวันโหวตไปเรื่อยๆ
ก็ดีกกต.จะได้ทำงานสบายใจ
<laughs> จะได้มีเวลาเชือดพิธาเหรอ
ก็จะได้ไม่มีใครมาหาว่าเร่งรัดไง
อย่าลืมนะเราเนี่ยบี้กกต.มาตลอดก่อนเลือกตั้งพอตอนนี้หลังเลือกตั้งแล้วเป็นยังไง
คือกกต.เดี๋ยวก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะฝั่งซึ่งอยู่ฝ่ายค้านเขาก็แหมเป็นห่วงว่ากกต.จะไม่โปร่งใสกกต.จะรับใช้รัฐบาลนี้
ไม่โปร่งใส
แต่ตอนนี้พอชนะปั๊บเงียบเลยนะครับ กลายเป็นสลิ่มพูดแทนกกต.ทำไมทำงานล่าช้ากกต.เป็นอย่างนี้ระวังกกต.จะโดน157
ครับ
โอ้ยถ้าไปเป็นกกต.พี่ก็หนักใจเหมือนกันนะตกลงจะใจฝ่ายไหนวะเนี่ย
นะฮะนับถอยหลังนะอีกแค่ไม่กี่วันเองนิดเดียวนะก็จะรู้กันแล้วนะครับว่า
แต่ว่าตอนนี้พี่ยังนอนกระดิกเท้าดู Netflix ด้วยความสบายใจนะ
พวกเราหลับฝันดีอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงหรอก
โอ้โหพี่ไม่ได้มีความหวั่นไหวอะไรเลยโอ้ยซีรีส์เกาหลีสนุกจังเลยตอนนี้
ฝันไปก่อน